วุ้นเส้นเช็คอินนิวยอร์กสุดแฮปปี้ทริปนี้ไม่มีเหงา มีหนุ่มคนพิเศษร่วมเดินทางด้วย วุ้นเส้นเหินฟ้าบินไปอเมริกาเช็คอินมหานครนิวยอร์กเป็นที่เรียบร้อย ร่วมเฟรมกับนานาเพื่อนรักสุดแฮปปี้ หลังจากไม่ได้ออกเดินทางมานาน แต่วันนี้วุ้นเส้นวิริฒิพา ขอปลดล็อกตัวเองด้วยการเหินฟ้า มุ่งหน้าไปสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากภาพวุ้นเส้นเช็คอินที่มหานครนิวยอร์กเดินเล่นออกกำลังกายในสวนสาธารณะ ด้วยชุดออกกำลังกายสุดเซ็กซี่ เรียกว่าเป็นการปลดปล่อยได้สีสันสุดๆ นอกจากนี้วุ้นเส้นยังได้แวะร่วมเฟรมถ่ายภาพกับเพื่อนรักแก๊งนางฟ้าอย่างนานาไรบีนาอีกด้วย ที่เดินทางมานิวยอร์กล่วงหน้าก่อนเป็นเดือนแล้ว และเดินทางครั้งนี้ของวุ้นเส้น เธอไม่ได้บินเดี่ยวเปลี่ยวหัวใจแต่เกี่ยวก้อยหวานใจนิก ธนภูมิกุล จากใน IG Story ของบุ๊กโอลีฟเพื่อนร่วมทริปของเธอจะเห็นภาพน่ารักของทั้งคู่ นั่งเคียงข้างกันไม่ห่างเลย บอกเลยว่าทริปนี้นอกจากวุ้นเส้นจะแฮปปี้สุดๆ แล้วหัวใจก็ยังเป็นสีชมพูสดใสอีกด้วย ขอขอบคุณภาพ book_olive วีเจวุ้นเส้น นานาไรบีนา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ